สวัสดีครับขอมาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ ไถเสร็จก็นี่ครับ เอาตังค์มาจ่ายครับอ่าไถดินครับ ก็ พาไปให้เจ้าของรถไถด้วยกันครับ ครับโน่นครับไถเสร็จก็ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวไปจ่ายค่าไถดิน ให้กับเจ้าของรถด้วยกันนะครับ ก็ เสร็จก็สวยงามนะครับเสร็จก็สวยงาม เดี๋ยวรอ สักระยะก็จะทำการปลูกกันต่อนะครับ เดี๋ยวก็ไปจ่ายค่าไถดินให้ก็ก่อนนะครับ ก็เนื้อที่ก็ ไร่ครึ่งนะครับเกือบจะสองไร่เขาก็ เจ้าของรถบอกขอเจ็ดร้อยครับ ก็ เดี๋ยวเอามาจ่ายให้เขาก่อนครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับเจ้าของรถนะครับทำงานเสร็จก็ได้ รับตังค์ไปนะครับทำงานเสร็จก็รับตังค์ ก็เป็นอันว่าเขาก็จะมีกำลังใจในการทำงานนะครับในครั้งต่อไปนะครับ ครับ ครับ อ่าโอเค อ่าโอเคโอเคเลย เป็นนั้นว่าจ่ายเรียบร้อยครับเจ็ดร้อยบาทครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนขับรถนะครับ พื้นที่ของลุงบุญก็อาจจะรกไปนิดนะ รถไถขนาดกลางก็ จะทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่ไม่เหมือน ขนาดใหญ่นะครับแต่ได้ผลงาน ออกมาขนาดนี้ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับโน่นครับ โน่นกลับไปแล้วครับ ก็ไป เจ้าต่อไปนะครับไปไถสวนยางพารานะครับสวนยางพาราเล็กนะครับ โน่นครับ โน่นครับก็ออกไปทางชายป่า ออกสู่ ถนนอีกฝั่งนะครับ ก็ไป ไถ สวนยางพาราเล็กนะครับ ก็ของลุงบุญก็ เสร็จสิ้นนะครับโน่นครับเสร็จสิ้น ก็พร้อมที่จะทำการปลูกมะละกอต่อไปนะครับ นี่ครับ ลำห้วยนี้ก็ยังไม่มีน้ำนะครับยังไม่มีน้ำ ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ อ่าตรงนี้ ทำไว้สำหรับรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ อ่าเมื่อไถดินแต่ในโน้นนะครับในห้วยตรงโน้นก็เริ่มมีน้ำแล้วนะครับก็ ถ้าลุงบุญปลูกมะละกอก็น้ำก็พอเพียงแล้วนะครับ โน่นครับ ก็เป็นอันว่าจาก การที่ลุงบุญได้ทำการทำห้าง แล้วก็ ตัดหญ้าวันนี้ก็ได้มาทำการ ปรับปรุงแปลงด้วยการไถด้วยรถแทรกเตอร์ไถดินนะครับหรือว่ารถไถนะครับ ก็เสร็จ สมบูรณ์แบบนะครับ เสร็จแล้วก็ รอ หญ้าเขาแห้งแล้วก็จะมาทำการ เดินแป๊บน้ำ ขุดหลุมแล้วก็ทำการปลูกต่อไปนะครับ ส่วนจะทำการปลูก โดยวิธีใดนั้นเดี๋ยวลุงบุญจะทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ นี่ครับโน่นครับห้างครับอยู่โน่นครับ โน่นครับ ห้างก็อยู่โน่นครับ ก็สามารถที่จะ ทำการปลูกมะละกอแล้วก็ขึ้นไปนอนห้างเฝ้ามะละกอได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ นี่ครับเป็นที่วาง เครื่องดูดน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นที่วางเครื่องดูดน้ำลุงบุญก็ยัง ต้องมาปรับปรุงใหม่อีกนะครับ ตรงนี้จะมาทำการปรับปรุงใหม่เพราะนี่ครับมีหลังคงหลังคา มีแป๊บอยู่นะครับ ก็จะมาทำการปรับปรุงใหม่มีแคร่ นี่ครับ ตรงนี้ก็สามารถขึ้นมานั่งได้นะครับ เดี๋ยวเมื่อ ทุกอย่างพร้อม ลุงบุญก็จะมาถางบริเวณนี้ออกอีกนะครับ ส่วนน้ำนะครับโน่นครับลุงบุญก็ได้ใช้แมคโคร ขุดเอาไว้นะครับตรงนี้ลึกมากๆนะครับ ตรงนี้ลึกประมาณสักสามเมตรนะครับ ตรงนี้ลึกประมาณสามเมตรน้ำก็เยอะแล้วนะครับพอที่จะใช้ในการปลูกมะละกอ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาตังมาจ่ายค่าไถดิน หลังจากที่ได้ทำการไถเสร็จนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจกับเจ้าของรถนะครับ ไถเสร็จก็จ่ายไป ครับ คลิปนี้ก็ คงต้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่างไรแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับลุงบุญวันนี้อยู่ในสวนทั้งวันครับ ครับ ก็ ท้ายนี้ก็ขออวยพรเพื่อนๆนะครับจงโชคดีมีแต่ความสุขกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ